4. อนิจจสูตร ว่าด้วยสิ่งที่ไม่เที่ยง 66 เรื่องเกิดขึ้นที่กรุงสาวัตถี ครั้งนั้น พระภิกษุรูปหนึ่ง นั่งณที่สมควร ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอประทานวโรกาส ขอพระผู้มีพระภาคโปรดแสดงธรรมแก่ข้าพระองค์โดยย่อ มีความเพียรอุทิศกายและใจอยู่เถิด ภิกษุ สิ่งใดไม่เที่ยง เธอพึงละความพอใจในสิ่งนั้น ข้าแต่พระผู้มีพระภาค ข้าพระองค์เข้าใจแล้ว ข้าแต่พระสุคต ข้าพระองค์เข้าใจแล้ว ภิกษุ ก็เธอเข้าใจเนื้อความแห่งคำที่เรากล่าวไว้อย่างย่อ โดยพิสดารได้อย่างไร ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ รูปไม่เที่ยง ข้าพระองค์พึงละความพอใจในรูปนั้น เวทนาสัญญาสังขาร วิญญาณไม่เที่ยง ข้าพระองค์พึงละความพอใจในวิญญาณนั้น ข้าพระองค์เข้าใจเนื้อความแห่งพระภาษิต ที่พระผู้มีพระภาคตรัสไว้ อย่างย่อโดยพิสดารได้อย่างนี้ ดีละดีละภิกษุ ดีแท้ภิกษุ เธอเข้าใจเนื้อความแห่งคำที่เรากล่าวไว้ อย่างย่อโดยพิสดารได้ดีแล้ว รูปไม่เที่ยง เธอพึงละความพอใจในรูปนั้น เวทนา สัญญาสังขาร วิญญาณไม่เที่ยง เธอพึงละความพอใจในวิญญาณนั้น ภิกษุ เธอพึงทราบเนื้อความแห่งคำที่เรากล่าวไว้ อย่างย่อโดยพิสดารอย่างนี้ อนึ่ง ภิกษุนั้นได้เป็นพระอรหันต์องค์หนึ่ง ในบรรดาพระอรหันต์ทั้งหลาย อนิจจสูตรที่4จบ